ตอนอายุสามสิบเราถูกวินิจฉัยว่าเราเป็นโรคความดันโลหิตสูง ตอนนี้เราอายุสี่สิบสามปีแล้ว เราไม่ต้องใช้ยาความดันแล้วนะ เราเดินทางมาถึงจุดนี้ได้ยังไง เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟัง ช่วงสมัยวัยรุ่นเข้าวัยทำงาน เราไม่เคยดูแลสุขภาพตัวเองเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกิน การนอน การพักผ่อน และทำงานหนักมาก สายตี้อีกต่างหาก ไม่เช้าไม่กลับ จนวันหนึ่งมันเกิดเรื่องขึ้น จนมาวันหนึ่งวันที่เกิดเรื่องขึ้นคือตอนเช้าตื่นขึ้นมาเราปวดหัวมาก ปวดหัวจนไม่สามารถไปทำงานได้ เราจึงตัดสินใจไปหาหมอที่โรงพยาบาล ตอนที่มาโรงพยาบาลรอบแรกของเรามีความดันโลหิตค่อนข้างสูงมาก คุณหมอเลยสั่งวินิจฉัยแบบมีสาเหตุดูก่อน เพราะว่าเราอายุยังน้อย การวินิจฉัยแบบมีสาเหตุคือการตรวจไต ตรวจต่อมหมวกไต หรือการทำงานของร่างกายว่ามีความผิดปกติมากน้อยแค่ไหน เราได้ตรวจแบบมีสาเหตุมาหลายเดือน จนกระทั่งคุณหมอได้วินิจฉัยว่าเราเป็นแบบไม่มีสาเหตุ การเป็นแบบไม่มีสาเหตุก็คือการต้องกินยาตลอดชีวิต หากเราคุมความดันได้ไม่ดี หลังจากที่หมอวินิจฉัยแล้วว่าเราเป็นความดันโลหิตสูง เราก็ได้กลับมาดูแลตัวเอง อย่างเช่น การปรับพฤติกรรมการกิน การนอน การปาร์ตี้ เราลดน้อยลง ออกกำลังกายมากขึ้น เช่น cardio weight training เราสามารถคุมความดันได้ในระดับหนึ่ง แต่ตอนนั้นเราก็ยังใช้ยาต่อเนื่องกันอยู่ประมาณ สิบ ปี จนกระทั่งมาถึง สาม ปีหลัง เราได้ปรับการกินใหม่ทั้งหมด เป็นอาหารที่ real food มากขึ้น และปรับการออกกำลังกายเป็นแบบ CrossFit ทั้งหมด ตอนแรกเราไม่รู้จักเลย CrossFit คืออะไร เราก็เลยศึกษา เราได้ไปเจอโค้ชที่เล่น CrossFit อยู่นะคะ ก็คือโค้ชออยกับโค้ชเจม เป็นโค้ชคนแรกของเรา พาเราเข้าวงการ CrossFit ตอนแรกเราก็แอบกังวลว่า CrossFit มันจะเหมาะสมกับตัวเราหรือเปล่า เพราะเราเป็นโรคความดันโลหิตสูง โค้ชก็สามารถปรับโปรแกรมให้เราสามารถเป็นนักกีฬาได้หรือออกกำลังกายทั่วไปได้ ซึ่งเรา happy มากๆนะตอนนี้ สาม ปีมานี้ที่เราได้ปรับพฤติกรรมการกินและการออกกำลังกายแบบ CrossFit ทางคุณหมอก็ได้เริ่มลดยาความดันจากที่ใช้เดิมลงมาเรื่อยๆ จนเหลือกระทั่งแบบน้อยมากถึงน้อยที่สุด คุณหมอก็เลยตัดสินใจให้ลองหยุดยาดูภายในหนึ่งเดือนและจดบันทึกประจำวัน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะหยุดยาได้หรือไม่ อันนี้คือการจดบันทึกประจำวันของเราทั้งหมดก่อนที่จะไปหาคุณหมอ ตอนนี้ครบหนึ่งเดือนแล้ว เดี๋ยวเราจะไปหาคุณหมอกัน ว่าคุณหมอจะให้เราหยุดยาความดันได้หรือไม่ หลังจากที่ไปหาคุณหมอใช่ไหมคะ คุณหมอก็ได้ตรวจสุขภาพของเรา ค่าเลือด ค่าความดัน อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ คุณหมอก็เลยให้เราหยุดยาความดันได้ คุณหมอได้แนะนำว่าให้เราออกกำลังกายแบบเดิม ทานอาหารแบบเดิม ดูแลสุขภาพตัวเองแบบเดิมนะคะ อยากจะบอกกับเพื่อนๆนะคะว่าการเป็นความดันโลหิตสูง ห้ามหยุดยาความดันเองโดยเด็ดขาดนะคะ การลดหรือการหยุดยาความดันขึ้นอยู่กับการวินิจฉัยของแพทย์เท่านั้น ห้ามหยุดยาเองเด็ดขาดเพราะมันจะอันตรายมากนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเอง อย่ารอให้ป่วยก่อนถึงจะมาดูแลตัวเอง รีบดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้เลย และขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆที่กำลังต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บนะคะ เราสามารถชนะมันได้ค่ะ หากเรามีวินัยเพียงพอ การชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการชนะจิตใจของตัวเอง แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ บายบาย ไปแล้ว